สวัสดีค่ะ ช่องแม่เพรียว ชาแนล ค่ะ วันนี้แม่เพรียวจะพาอีมากินนี่ ซั่วข้าวปุ้นค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะ ซั่วข้าวปุ้นกับเอ ขึ้นอยากส้มไปค่ะ เพราะว่าเอแม่เพรียวจะกินก่อนเอ ลงเอเอาก้านะคะท่านผู้ชมนี่ค่ะ ผักเน่าผักคะค่ะ ลวกเรียบร้อยนะคะ แต่ละยอด แต่มีหนามนะคะนี่ หนามเยอะค่ะท่านผู้ชม มากินกับแม่เพรียวแล้วค่ะแซ่บขนาดเลย พริก2 เม็ดนะคะท่านผู้ชมพริกแค่2 เม็ด มาค่ะ กินเสร็จแล้วก็สิลงไป เอาก้าต่อค่ะท่านผู้ชม ติดตามต่อเลยนะคะ บ่ต้องแม่นั่นแหละมาเลยค่ะ ครับ ถ้าใส่เส้นมะละกอแม่เพียวไม่ค่อยกินนะคะนี่ ถ้าเอตำกระปุ้นแบบนี้แหละ กินค่ะ ตำหมึกแตงเนาะ กินแล้วก็ปวดหัว ผักเน่าลวก แต่กะ อดกินไม่ได้ค่ะ ต้องกินขาดไม่ได้ สู้กระปุ้นพริก2 เม็ดค่ะ ว่าเผ็ดปานใด กระปุ้นซื้อแค่10 บาท เส้นกันยาวบริตัด มีน้ำปักค่ะท่านผู้ชม น้ำปักไม่เพียว น้ำปัก โอ้เส้นยาวนะ ข้าวเที่ยงยังไม่ทันได้กินเลยนะคะเนี่ยท่านผู้ชม ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลย ผู้เฒ่าเพิ่นซื้อมาค่ะเนี่ย ก็ แนวผู้ชายเพิ่นไปตลาดนะคะเพิ่นเลือกบ่เป็นค่ะแล้วแต่แม่ค้าหยิบให้ค่ะถ้าแม่เพียวไปแม่เพียวสิสั่งเองนะคะมักเตง นี่แล้วแต่เขาสั่งให้แหละ เขาเอาหน่วยตัวแก่ให้เพิ่นให้ลาวจนสิสุกค่ะจนเหลือง แม่เราแม่เพียวว่าป้าเจ้าก็บ่เลือกเนาะเฒ่าเนาะ ผู้ชายไปจ่ายตลาดน่ะจ่ายบ่เป็น มีน้ำ ยานเพิ่นปักปาก น้ำลาย ซ่อนยอดเพิ่นค่ะ กินแล้วก็ปวดหัวแล้วตากแดดเอากาเด้ โอ้ยเส้น ยอดเลย เกี่ยวกันนะ อือฮึ ปักค่ะปัก ปักค่ะปากไม่เพียว กินแล้วโล่งเลยค่ะสวงวะสวงวะโล่ง มะนาว บีบไปคอเลย ส้ม มะนาวเจ้าของหอมค่ะมะนาวแป้น เส้น ยอดเลย ลองบ้างแม่เพียว สิไปโพนสวรรค์ สิไปซื้ออี ข้าวปุ้นหัวไก่ค่ะ มาอีรีวิวให้เบิ่ง แม่เพียวมักกิน ซาวน้ำปลาแดกค่ะ หัวไก่ค่ะ แซ่บ น้ำปักปัก ได้ กินแบบนี้มันจังมีแฮงเอาก้าดำนา กินผักทอดแล้วบ่ได้ค่ะ วิน โอ้ ลดอีก อือฮะ ผักบ่หมดบ่นะ กินอันนั่นก็บ่ได้ค่ะ น้ำหลายขนาด ปักปาก งัวก็ฮ้องเลย สงสัยอยากลงไปดำนาแล้วมั้งงัวก็เด้ งัวพาลงดำนาแล้วท่านผู้ชม ฮ้องหาแล้ว โอ้ ฮ้องหาเจ้าของเพิ่นเนาะ นึกว่างัวพาลงไปดำนา มาพี่ ไฟหยัง ไฟเตาหัน จักแล้วเขาบ่ได้อันนั้นเจ้าเฮ็ดหยัง เจ้าสิต้มกินโอวัลตินบ่ แก๊สโลดอะ หนูก็เพิ่งลวกไอ้ชะอมอยู่แก๊สตะกี้นี่ เจ้าเหม็นอยู่บ่ ก็กับข้าวเททิ่ม ก็ย่านเจ้าเหม็น มา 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 กินอย่างซวง หอมๆ พ้นละบาดจังลงเนี่ย เคยเอามื้อเช้าได้สองมัด เจ้าสิลงดำก่อนก็ดำ ตะกร้าก็มีแต่หญ้าค่ะท่านผู้ชม โอ้ย ถอนแต่ละเทื่อสะเทือนเฮาสมอง เข้าว่านตั้งแต่เดือน 5 ค่ะ คิดเอา จนสะเทือน ถ้าเป็นในแข้วแมงหันสงสัยสิหลุดหัดแข้วพุ้นล่ะค่ะ จนปวดแข้วแมงจนหลุดหัดแข้วพุ้นล่ะ เอ้า เดี๋ยวคำนึงก็จบค่ะ ผักเหลือกระปุ้นหมด โอ้ย ยอดเลย เอาคำเยอะๆ ใหญ่ๆ ก่อนนะ ลึกแท้ เกินว่าแดดโพดโพ ดำนานี่ ทุกข์ยากแท้ ผักเหลือไม่มีน้ำค่ะ กินเข้าไปเลย เพียวขอจบคลิปสั้นๆ แค่นี้นะคะ ฝากช่องแม่เพรียว ชาแนลด้วยค่ะ ผิดถูกไงอย่าว่ากันนะคะ ช่องใหม่หัดทำค่ะ ขอบคุณค่ะ กินบ่หมดค่ะ น้ำมันหลายค่ะ มันปักคอ ปักปาก ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวอีกว่างๆ จากแล้วจำดำนากับแม่เพียวสิไปโพนสวรรค์ไปซื้ออีข้าวปุ้นหัวไก่มารีวิว เฮ็ดซาวน้ำปลาแดกให้ท่านผู้ชมเบิ่งค่ะ แซ่บอย่างนี้เลยค่ะ